สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูง่ายๆเป็นเมนูผัดกะเพราตับไก่มาฝากกันแต่จะผัดยังไงนะคะให้ตับไก่ไม่แข็งจนเกินไปและไม่เละจนเกินไปเดี๋ยววันนี้เรามีเทคนิคมาบอกกันนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะถ้ามีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกจินดาสีแดงสีเขียวแล้วก็กระเทียมนะคะวันนี้เราใช้พริกประมาณ30เม็ดนะคะแล้วก็โขลกรวมกันแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทานเผ็ดนะคะลดพริกลงได้นะคะ ใบมะกรูด ใบกะเพรา ที่ขาดไม่ได้เลยตับไก่นะคะวันนี้เราใช้ตับไก่500กิโลกรัมนะคะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเราเอามาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วนะคะแล้วก็เคล้าเกลือนะคะแล้วก็รอบที่2เนี่ยล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อลดกลิ่นคาวนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราวันนี้เทคนิคของเรานะคะในการที่จะผัดกะเพราตับไก่ไม่ให้ตับไก่เนี่ยแข็งจนเกินไปหรือว่าเละจนเกินไปนะคะเราจะเอาไปลวกในน้ำร้อนเดือดจัดก่อนที่จะนำไปผัดให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตับไก่เนี่ยลงไปลวกนะคะ ลวกแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ เอาขึ้นเลยค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ใส่ไปประมาณ2ช้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้พริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เราใส่ตับไก่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ซอสปรุงรส 2 ช้อนค่ะ เราใช้ไฟแรงเลยนะคะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อน น้ำตาลทราย เราใส่ครึ่งช้อนนะคะ น้ำปลา 1 ช้อน คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ดับกลิ่นฉีกลงไปเลย เราจะผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าตับเราลวกไว้แล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติผัดกะเพราเนี่ยก็จะต้องมีความเผ็ดนะคะ แล้วก็เค็มหวานตามเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะกะเพราตับไก่ของเราก็จะแห้งๆด้วยนะคะ แล้วก็ตับก็จะไม่เละด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราตักใส่จานกันเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็เป็นกะเพราตับไก่นะคะ ตับของเราก็จะนุ่มด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะเพราตับไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูผัดกะเพราที่วันนี้เรานำมาฝากกันพร้อมเทคนิคการผัดแบบง่ายๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ